เมื่อพูดถึงยีนไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือเสื้อ ก็ถือว่าเป็นเครื่องแต่งกายของคนแทบทั้งโลกไปแล้วใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าเป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะทนทาน แล้วก็เมื่อใครได้สวมใส่แล้วแล้วก็ความเท่ก็ตามมาทันที แต่ทุกคนจะรู้ไหมครับว่ากางเกงยีนแทบทุกตัวเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันหมดเลย แล้วก็หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าไอ้ของสิ่งนี้มันมีไว้เพื่อประโยชน์อะไร สิ่งที่ผมพูดถึงนั้นก็คือ กระดุมโลหะเล็กๆที่อยู่ตามมุมกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังของกางเกงทุกตัว เป็นเหล็กบ้าง เป็นทองเหลืองบ้าง แต่มันมีไว้ทำไม ความจริงแล้วไอ้เม็ดโลหะที่รูปร่างเหมือนเม็ดกระดุมเนี่ยเขาเรียกว่ารีเวทมันถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม โดยนายเจคอบเดวิส ภายใต้สิทธิบัตรของ Levi Straus ที่เป็นเจ้าของกางเกงยีนลีวายนั่นเอง โดยรีเวทจะถูกติดไว้ตรงมุมกระเป๋าของกางเกงทุกใบ เพื่อให้กระเป๋าไม่ฉีกขาดง่าย เมื่อต้องใส่ของที่มีน้ำหนักมาก เนื่องจากกางเกงยีนมีต้นกำเนิดจากกลุ่มคนที่มีอาชีพทำไร่ ช่างไม้ ช่างเหล็ก ในสหรัฐอเมริกา และเขาก็มักจะใส่เครื่องไม้เครื่องมือในกระเป๋ากางเกงยีนนี่เอง ไม่ว่าจะเป็นค้อนคีม หรือสิ่งอื่นๆที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก ไอ้เจ้ารีเวทนี้จะทำหน้าที่ยึดตรงมุมกระเป๋ากางเกงไม่ให้ฉีกขาดง่ายนั่นเองครับสำหรับเราถึงจะไม่ได้ใส่ของหนักๆ แต่ถ้ากางเกงยีนตัวไหนไม่มีรีเวทติดมา มีกระเป๋าโล้นๆเนี่ย มันก็ดูเหมือนกางเกงยีนพิการใช่ไหมครับ เราก็คงไม่อยากใส่เท่าไหร่ และแน่นอนว่าความเท่มันก็หายวับไปทันทีจริงๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ